ภาพมองสามมิติเป็นแบบนี้นะครับจะใช้เสาสมอ 4 6 8 แล้วแต่เรานะครับให้เพียงพอรับแรงดึงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ให้เห็นว่า dial gauge ส่วนใหญ่ก็ใช้ความละเอียดที่ 0.01 มิลลิเมตร นะครับในการวัดนะครับภาพถัดไปก็เป็นตัวสำคัญสำหรับท่านที่เข้าไปดูเรื่อง Pile Load Test สิ่งสำคัญที่จะต้องดูคือเรื่องนี้ครับเรื่องของ hand pump กับ jack ram นะครับกระบอกแม่แรง2ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเราต้องดูหมายเลขเขาอะ เพราะอะไรครับหมายเลขมันต้องตรงกับในใบ calibration chart ที่บ่งบอกว่าเขาได้ไปเปรียบเทียบทำ calibrate มาแล้วกับเครื่องมือมาตรฐานในสถาบันการศึกษา หรือสถาบันที่เชื่อถือได้ นะครับท่านเห็น pressure gauge ตัวนี้นะครับ pressure gauge ส่วนใหญ่ที่เขามาใช้กันมันก็จะมีระบบเป็นระบบอังกฤษเช่น PSI ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือเป็นบาร์ แน่นอนครับต้องเอาตัวนี้นะครับไปทำ calibrate และเวลาท่านเข้าไปตรวจท่านก็จะขอดูใบ calibrate เขาได้นะครับส่วนรูปนี้เป็นรูป ball bearing เห็นไหมครับมี2แผ่นประกบกันอยู่ ข้างในมันโค้งนะครับใส่น้ำมันเพื่อให้เวลามีการกดแรงในแนวดิ่งแล้วเกิดมันตั้งไม่ได้ดิ่งต่อกัน มีเอียงบ้างบางส่วนตัวนี้มันจะปรับเองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ทำให้แรงยังคงลงในแนวดิ่ง และที่สำคัญเป็นการรักษาไม่ให้กระบอกแม่แรงตัวนี้ชำรุด เสื้อสูบข้างในไม่ชำรุดนะครับจำถ้าตัวนี้มีตัวนี้ใช้นะครับอันนี้คือใบ calibration chart ท่านเห็นไหมครับตัวที่ท่านจำเป็นต้องดูคือ gauge number pressure gauge นั่นเอง ส่วน cylinder number นั่นก็คือกระบอกแม่แรง จาก2ตัวนี้นะครับที่เวลาท่านไปขอก็ดูพอท่านบอกขอดูปั๊บเนี่ยคนทดสอบก็รู้ทันทีว่าท่านมีความเข้าใจและท่านพยายามที่จะดูในสิ่งที่ถูกต้องนะครับด้านซ้ายท่านเห็นไหมครับตารางนี้ PSI ก็บ่งบอกว่าแสดงว่า500 1,000 1,500 มีระบุอยู่ใน pressure gauge ที่เราสามารถมองเห็นได้ hand pump เมื่อกี้นะครับที่ชี้เมื่อกี้นะครับส่วนทางด้านขวานี่ก็มี average เช่น ช่วงที่เป็น loading นั้นนะครับ pressure gauge อ่านได้500 PSI ปอนด์ต่อตารางนิ้ว average แล้วมีหน่วยเป็นตันนะ33 ตัน นะครับ1,000 PSI 63 ตัน เกิดท่านต้องการทดสอบที่50 ตัน จะต้องการอ่านกี่ PSI ท่านก็ต้อง interpolate ถูกไหมครับไปอาจจะอ่านอยู่ที่ประมาณ 800 PSI นะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นใบ calibrate เป็นเรื่ององค์ความรู้อย่างหนึ่งที่เราต้องทราบทีนี้มาดูเรื่องความสำคัญตัวนี้ load settlement curve กราฟแสดงความสัมพันธ์ ปกติการทดสอบเนี่ย pilot test เนี่ย ถ้าเราบอกว่าเสาเข็มต้นนี้เป็นเสาเข็มเจาะ diameter 50 เซนนะลึก diameter 60 เซนลึก 21 เมตรในกรุงเทพมหานครต้องการให้รับ safe load ได้ 80 ตันต่อต้น นะครับหรือ 60 ตันต่อต้นในที่นี้เอา 60 ตันต่อต้น ต้องการรับ 60 ตันต่อต้นโดยมีอัตราส่วนความปลอดภัย safety factor ระบุไว้ 2.5 เพราะท่านติดต่อบริษัทที่เขาทำการทดสอบเขาจะเอา 2.5 คูณ 60 ตันเขาจะได้เตรียม load ได้พอ นะครับ60 คูณ 2.5 ก็คือ 150 ตันถูกต้องไหมครับ นั่นแหละครับ เขาจะทดสอบ test load ที่ 150 ตัน แล้วเวลาเขาจะทดสอบเขาจะทดสอบอย่างน้อย 2 รอบ รอบแรกเขาจะทดสอบไปถึง safe load คือ 60 ตันก่อน ตามที่ระบุไว้ 1 รอบถึง 60 ตัน ทิ้งที่ 60 ตัน 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ rebound กลับมาที่ศูนย์ พอ rebound เสร็จปั๊บขึ้นรอบใหม่เขาก็จะขึ้นไปถึง 2 เท่าครึ่ง ในอดีตนั้นขึ้น 3 รอบนะมี 2 เท่าด้วย นะครับแล้วก็ค่อย 2 เท่าครึ่งรอบที่ 3 นี่ขึ้นไป 2 เท่าครึ่งก็คือขึ้นไป 150 ตัน standby ที่ 150 ตัน 24 ชั่วโมง แต่แน่นอนครับในแต่ละ 1 ชั่วโมงจะมีการขึ้น load 1 ครั้ง ในแต่ละครั้งนั้นจะขึ้นประมาณ 25% ของ safe load เช่น ในที่นี้นะครับ 4 25%ของ 60 ตันคือ 15 ตัน ถูกไหมครับ 60 หารด้วย 4 เพราะฉะนั้นเขาขึ้น load ปั๊บ cycle แรกเขาขึ้นปึ้ง 15 ตัน พอขึ้นได้ 15 ตันเขาจะอ่าน drive gauge ทั้ง 4 ตัวแล้วหาค่าเฉลี่ยไว้ อ่านที่ 0 นาทีแล้วทิ้งไว้นะฮะ ตอนนี้ทิ้งไว้ 45 ตัน อ่านไป 60 นาทีถูกไหมครับ 0 2 4 8 15 30 60 อย่างนี้เป็นต้น ในช่วงแรกๆเขาจะอ่านทีเพราะ fail fail จะอยู่ที่ช่วงแรกเนี่ยนะครับอ่านปื๊ดพอถึงอ่านได้ 30 นาที อ่านไปเรียบร้อยปั๊บก็จะทิ้งไว้อีก 30 นาที ช่วงนี้เราก็รอ พอครบ 30 นาทีเขาอ่านค่า มันก็คือกลายเป็น 1 ชั่วโมงถูกไหมครับ อ่านค่าปั๊บพอดกราฟเห็นไหมเห็นเลย แล้วเขาขึ้น load ต่อเลยนะครับ ขึ้นทีละ 25%เหมือนเดิม ขึ้นไปอีก 15 ตัน แล้วทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงเนี่ย standby นะครับ ขาดตัว D ไปหน่อยนะครับ ตัว D นะครับ 45 ตัน นะครับ ไป 60 ตันปั๊บ standby 24 ชั่วโมง อ่านทุก 2 ชั่วโมง ทุกชั่วโมงสุดแล้วแต่ พอครบ 24 ชั่วโมงเขาก็ rebound ในที่นี้จะขอ rebound กระโดดนะครับ จริงๆก็ rebound ทีละ step ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็ rebound หาศูนย์ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง หรืออาจจะแล้วแต่ข้อกำหนดที่มีระบุใน ASTM นะครับ แล้วก็ขึ้น load ใน cycle 2 แบบเดิมเอาไปใช้เป็นเส้นสีแดงนะครับ เมื่อกี้มัน rebound ขึ้นไปข้างบน มาที่ 30 ตัน อันนี้ ก้าวข้าม1 step นะครับเปิดเขียนไว้อย่างนี้นะครับ standby 1ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ไปทีละ step เหมือนเดิมแหละนะครับ ทีละ 25%ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง ท่านครบ 1 ชั่วโมง อ่านค่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บท่านก็ข้ามไป โดดไปอีก step หนึ่งนะครับ ขึ้นทีละ step 90 ตันแล้วไป 105 ตัน นะครับ ขอหยุดตรงนี้ไว้นิดนึงอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านสังเกตนะครับกราฟมันก็ยังอันนี้วาดมาเพื่อให้จงใจให้มันตรงมันจะขนานกัน นะครับแนวโน้มอันแรกๆจะเป็นเส้นตรงครับ นะฮะที่สำคัญคือปกติแล้วก่อนที่จะขึ้น load ใน step ถัดไปก็จะมีข้อระบุว่า ต้องดูว่า rate ที่เกิดขึ้นในแต่ละ load ก่อนขึ้น step ถัดไปนั้นอัตราการทรุดตัวต้องไม่เกิน 0.25 มิลลิเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเกินท่านต้องแช่ไว้ load เดิมอะยังขึ้นต่อไม่ได้เหมือนกับให้โอกาสดินทำนองนั้น นะครับซึ่งจากประสบการณ์ถ้ามีการแช่ครั้งนี้ครั้งต่อไปก็ต้องแช่โดยทั่วไปนะครับก็ไปนะครับ120 ตันละทิ้งไว้อีก1ชั่วโมงนะครับไป135 ตันสมมติไม่มีปัญหาอะไรเลยไป150 ตันแม่กราฟดีมากนะครับอย่างนี้และ rebound นะครับก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ rebound ในภาพโดยรวมอย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาสามารถ maintain ที่150 ตันตามที่ต้องการได้ เพราะเป็น 2.5 เท่าของ60 ตันนะครับไม่มีแนวโน้มของการ fail ยังไงครับจริงๆไม่ต้องมาดูจากกราฟหรอกถ้าอยู่หน้างานจะเห็นเลยครับ pressure gauge มันคอยจะ drop ในขณะที่ dia gauge แสดงการทรุดตัวต่อเนื่อง พอโยกแม่แรงปั๊บโอ้โห dia gauge ยิ่งหมุนติ้วเลย พอปล่อยมือปั๊บ load drop pressure gauge drop ถอยหลังนะครับแต่ dia gauge ยังเดินหน้าอย่างเงี้ยบ่งบอกแล้ว fail นะครับแทบไม่ต้องเป็นพอดกราฟแล้วนะครับแต่พอดกราฟเพื่อให้มัด ชัดเจนว่า เราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนกันแน่นะครับ load อันนี้ขอ จริงๆในมาตรฐาน ASTM ระบุว่า24 ชั่วโมงนะครับ24 ชั่วโมงขึ้นไป24 ชั่วโมง ก็เป็นอันจบตรงนี้